Good, evil, darkness, light. There must be balance in the universe. Such is the decree of the Charred Council, an ancient body charged by the Creator to preserve the very fabric of existence. But the balance has been broken. Even now, Earth smolders in ruin, fallen to the demon lords, and the Destroyer carves a new kingdom amongst his mighty chosen. Some say the Horseman War triggered the apocalypse, that he rode to Earth unbidden and doomed all of mankind. But what of the other horsemen, fearless enforcers of the Council's will? What of fury, strife, and death? To know those names, you must first know another. Nephilim, cursed union of angel and demon. The Nephilim held countless realms in their swoop and burned them to ash. But four amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil the balance. And so a truce was made. The four would serve the Council in exchange for unimaginable power. Thus were the dreaded horsemen formed, and the riders' first task was to purge their own brethren from creation, to annihilate the Nephilim and destroy their souls. Let us now cast our gaze to one amongst the four, not War, who lies chained at the Council's feet, professing his innocence, but one who would save his brother above all else. He has many names: Kinslayer, Executioner, Death. To bargain for War's freedom, Death swore that he would resurrect humanity. But he knew not how this might be done. And so Death rode forth into the icy field, the keeper of secrets.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Darksiders2 พบกับผม Blue MENG ครับ คือเพิ่งซื้อเกมนี้มาใหม่ใหม่สดๆเลยเดี๋ยวขอรีเสียงก่อน แป๊บหนึ่ง มันดังเกินอ่ะ เข้าใจปะ มันดังเกินอ่ะ โอเค โอ้ มันก็ยังดังอยู่ดีอะครับ พอดี ลำโพงมันแบบ มันยังไงอะ ลำโพงในไมค์ผมอะ มา คือเพิ่งซื้อเกมนี้ใหม่สดๆ ก็คือ มันลดราคาเหลือ 9 ดอลลาร์ ก็เลยซื้อมา อันนี้เพิ่ง part แรกครับ คือแบบ สมมุติว่าถ้ามี part ต่อไป สมมติว่ามีพวก chapter ให้ skip ผมก็ skip นะ แต่ถ้าเกิดเนื้อเรื่องสำคัญก็จะไม่ skip ไม่นิยม skip เพื่อติดตามเนื้อเรื่องอ่ะ ตอนนี้ก็ขี่ม้าไป อันนี้ก็ เกมแท้นะ เกมแท้ 100% นะ อ๋อ แต่มันไม่ขึ้นให้อ่ะ ไม่เป็นไร ใครมี Steam ผมก็จะรู้เองแหละว่ามันมีเกมแท้ คือแบบมันไม่ขึ้นให้อ่ะ มันก็ทรยศอ่ะ นะ บู๊กันเลย มาบู๊กันเลย ถ้าผมแบบกากอะไรเงี้ย คือแบบต้องขออภัยด้วยไง ถ้ากากอ่ะ ถ้าแบบกากไปในบางช่วงบางตอน ต้องขออภัยด้วย ผมไม่เก่งอ่ะ เข้าใจปะ เนี่ย โอ้โห คอมโบ คอมโบ คอมโบนี่อลังการนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก็จะเอาไปโพสใน Facebook 314 หรือไม่ก็ Facebook ผมอะ ง่ายๆ ก็ติดตามชมกันด้วย แล้วอย่าลืมกดไลค์รูปภาพผมด้วย แบบ รูปคนมันหล่อเข้าใจปะ โอเค โอเค ใส่กันเลย ใส่เนื้อไหม จะใส่ขวานอะ มันหาปะ ใส่นะ ใส่เข้าไปเพื่อความเท่ โอ้โห ฟาด สะบัดสะบอม ไปกันเลย สเต็ป เยี่ยมยอด คือเกมนี้ก็จะแบบดีกว่า เกม Darksiders 1 นะ เพราะนี้มันเป็น Darksiders 2 จริงว่าล่ะ มันก็ต้องดีกว่าเดิม <laughs> ไล่เข้าไป ไล่ ไล่ เอากา กาบิน บินมา บินมาที่หน้าพี่ เกาะ เกาะ โอเค บินเลย ฟาด เห็นแล้วมันน่าฟาด มันน่าฟาดตกเหว คอมโบนี่อลังการ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ถ้าเกิดแบบ ถ้ายังเล่นไม่ค่อยเป็นก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเกิดใครเล่นแล้วก็อย่าสปอย คือแบบมันไม่มันอะ เข้าใจปะ มันไม่มันอะ มันไม่มันอะ แล้วตัวอะไรนะครับ เห็นไหม ลิบๆน่ะ ตัวอะไร กา ก็เอ๋ยก็กา นะ เห็นแล้วมันน่าตี มันต้องตีเข้ามุมอ่ะ จะได้เปรียบ หลักการตีบอสที่ดีมันต้องตีเข้ามุม แล้วนี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ย น้ำแข็งขั้วโลก คือแบบเกมนี้มันออกนานแล้วอะ ก็คือแบบอยากเอามาลองแคสดู แต่ยืนยันนะครับ เกมนี้แท้ 100% คือ ผมก็มีผู้สนับสนุนเหมือนกันนะ เพราะว่าผมผู้สนับสนุนผมคือใคร พ่อแม่ <laughs> ซื้อเกมมาให้เล่น เราต้องปีนใช่ไหมเนี่ย ถ้าภาพมันแหลกๆไปก็ ขอประทานโทษด้วย คอมมันอาจจะรับไม่ไหวอ่ะ ใช่ปะ มาเจออีกแล้ว น้ำแข็ง น้ำแข็งเยอะ น้ำแข็งมันเยอะ มันต้องลองใช้เนี้ยละ ขวาน ฟาดฟัน ฟาดฟันสวยงาม มันต้องฟาดกดดิน ทุบดิน พอดูดินในฮอร์โมนแล้วมันแบบ หน้าฟาด หน้าฟาด หนูดิน เก็บเลยอะเก็บค้อนไม่เก็บอะอยากใช้ขวาน ใส่เลยใส่เลย แบบคุณเมย์ก็จะเล่นมาบ้างแล้วอะคุณเมย์เขาเล่นจบไปแล้วล่ะครับแต่ว่าเขาเล่นเถื่อนอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วตอนเนี้ยเขาก็แบบ Killing for อะไรของเขาอะ Killing for Steam เลยเขาอะ เขาก็เล่นไปน่ะ Killing Fong Killing for $3อะไรของเขาอะ เดี๋ยวจบ part นี้ก็ติดตามชม part 2ด้วย แบบมันมีหลาย part อะ เกมฟรีมันต้องเล่นหลายๆ part หน่อย เกมเถื่อนไม่ก็เล่น โอ้โหไว้นั่นดักรอ ดักรอเลยดักรอแต่ไกล ถ้าคนไม่รู้อะไรก็คือแบบ เกมเนี้ยมันมีให้ up skill ด้วยนะ เนี่ยมันมีให้ up skill ด้วย skill อะไรลงศพอะไรเนี่ย มันมีให้ up ด้วย ไปกันเลย ปีน สูงเหลือเกิน มือฉมัง ไปเลย จะบอกนะนั่นไง นั่นไง น้ำแข็ง โอ้โหกินปลาไม่ใช่เรื่องตลก อะไรเนี่ยองไออะไรไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่เอาอะ กระโดดหลบ perfect หน้าตบ เกมนี้กระโดดหลบไว้ก่อนมันจะดีมากแก่ตัวท่านเองนะครับ แบบ บอสมันตีแรงอะ หลบไว้ก่อนมันจะดีมากเห็นป่ะมันตีน้ำแข็งกระจายเลย เห็นว่าเลือดไม่เสือสักหยดเลย โดดหลบดีก่อนมันจะดีแก่ตัวท่านเอง มันต้องเอาขวานทุบเอาขวานทุบมันต้องเอาขวานทุบ โหบอสมืนบอสมืนหลบทันเห็นปะ โดดหลบไว้ก่อนดีเห็นปะ ชนะเลย มันจะดีมาก การโดดหลบเนี่ย ฟาดฟันกระจุยกระจาย เห็นแล้วก็มาเก็บของกันน่ะ ฆ่าบอสได้แล้วต้องเก็บของเอาไม่มีเลย ไม่ได้มงไม่ได้มีอะไรเลย ถ้างั้นก็ คลิปนี้ ก็น่าจะ cast มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ ก็พอไว้ก่อน cast ไม่มากอ่ะ ไม่อยาก cast เยอะเดี๋ยวแบบ มันจบเร็วอ่ะเข้าใจปะงั้นไปละแค่นี้